ปากซอง กลาง สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟครับเช้านี้เราชงกาแฟกันนอกสถานที่นะครับเมื่อคืนเรานอนกันอยู่ที่หมู่บ้านมอแกนนะครับที่ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นะครับ เช้านี้เราจะใช้กาแฟเวียดนามในการดริปยามเช้ากันครับเมื่อคืนอุณหภูมิน่าจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า องศานะครับก็ร้อนหน่อยเมื่อคืนพัดลมตัวน้อยของเราเป่าเบาๆก็พอนอนหลับได้นะครับแต่ว่าเช้าขึ้นมาพอตื่นมาก็อากาศดีนะครับที่นี่น่าจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศาเมื่อเช้านะครับก็ ใช้ชีวิตแบบคนในหมู่บ้านมอแกนครับคนหมู่บ้านมอแกนเขานอนกันอย่างนี้เช้านี้น้ำ ยังลงอยู่ยังไม่ขึ้นแต่สังเกตเห็นไอขึ้นนะครับ ความร้อนมันเริ่มแผดเผาน้ำมันเริ่มระเหย จากหน้าหาดขึ้นมาโอเคครับเรามาดริปกาแฟกันดีกว่านะครับสักครู่ ดริปเราก็จะง่ายๆนะครับก็คือแค่ฉีกปาดซอง กลางมันออก เรียบร้อยครับแค่นี้เองเดี๋ยวเรารอน้ำเต๊กเดือดแล้วเรามาดริปกาแฟกันครับ น้ำกาแฟ น้ำเดือดนะครับเราก็มาดูบรรยากาศ โอ้โหนี่คือหมู่บ้านมอแกนครับ สวยงาม อากาศดีครับเช้านี้ ลมพัดเอื่อยๆ พระอาทิตย์ขึ้นสวยงามที่หน้าหาดเลย โอเคครับ น้ำเดือดแล้วนะครับเราก็มาดริปกาแฟกัน สักครู่ครับบรรยากาศดีครับมีไก่กุ๊กกุ๊กเดินอยู่ข้างๆโอ้โห สวยงามครับ เรานั่งอยู่ใต้ใต้อาคารอเนกประสงค์ของโรงเรียนบ้านหมอแกนนะครับ โอเค โอเคครับน้ำสุดท้ายกันนะครับ
อ๋อ ตอนตอนตอนนี้เรา เอ่ ขายของจีวิว เขาก็เลยเหมือน
โอเคครับ เรียบร้อย
เช่าอะไรของแก
กาแฟ
อ๋อเช่าบ้านครับ
เวียดนาม ที่หมู่บ้านมอแกน
ของอาจารย์นะครับเช่าบ้าน
หัวกลมชงกาแฟชงกาแฟนอกสถานที่ครับ เรามารอดูกันว่าพรุ่งนี้ผมจะชงกาแฟนอกสถานที่อยู่ไหน
บ้านเช่าครับ
หัวกลมล่องใต้
ไม่รู้ว่าเป็นของสำนักงานอะไร
สวัสดีครับเก๊กนะครับ
ก็รู้จะได้เช่าแค่นั้น เพราะว่ากินวิวก็เหมือนแบบ